ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความสะอาดของตัวด้วยแล้วก็ช่องปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงรู้สึกว่าแต่ละวันหลิงแบบเจอคนเยอะมากอย่างสัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยเจอพี่ๆเยอะมากแล้วถ้าถ้าเรามีกลิ่นปากหรือว่า หรือว่ามีคราบอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็จะไม่มั่นใจซึ่ง Sparkle ทำให้ทำให้กลิ่นปากของหลิงสดชื่นขาวมีรอยยิ้มที่มั่นใจได้สุขภาพช่องปาก แข็งแรง หลิงก็มั่นใจในการสัมภาษณ์สื่อครั้งนี้และตลอดไปค่ะ
อ่า
หลิงทีนี้มันมันมีหลายกลิ่นเราชอบกลิ่น
คน
ค่ะ
ไหนมากที่สุดอ่ารสชาติไหนมากที่สุด
ค่ะจริงๆ Sparkle เขาออกมาแบบหลายรสเขาเรียกว่าหลายกลิ่นหลายกลิ่นแล้วก็มีหลายเขาเรียกว่าหลายจุดประสงค์นะคะให้เลือกเหมาะกับ
อ่า อ่าใช่
สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรคุณใช้ชีวิตสไตล์ไม่เหมือนกัน ใช่ อย่างหลิงก็จะใช้ชอบหลิงชอบเอ่อสูตรออกใหม่ล่าสุดค่ะเป็น Sparkle Natural Propolis นะคะ แล้วหลิงก็จะใช้คู่กับอย่างหลิงเป็นคนที่ชอบกินกาแฟก่อนออกกำลังกาย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะพอกินกาแฟเสร็จหลิงก็จะใช้ตัว Coffee ค่ะเพื่อที่จะลดคราบพลักแล้วก็ลดกลิ่นปากจากกาแฟด้วยชากาแฟด้วยค่ะ
ค่ะ
มีแนะนำให้คนอื่นใช้ตามเราบ้างไหม
มีค่ะถ้าถ้าใครที่แบบไม่รู้จะเลือกอะไรก็ ง่ายๆเลยรสรสแบบ original ช่วยฟันขาวแล้วก็ช่วยกลิ่นเขาเรียกว่าหายใจสดชื่นช่องปากสะอาดค่ะแล้วก็ขาวด้วย
อ่ะให้ฝากอีกทีเลยค่ะสำหรับ Sparkle ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ ค่ะก็ขอฝาก Sparkle อีกครั้งนะคะมีหลายรสหลายกลิ่นให้เลือกเลยนะคะก็ สามารถไปเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะให้ Sparkle ดูแลสุขภาพช่องปากให้คุณนะคะฝากด้วยค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นว่าเพิ่งกลับจากแฟนมีตที่สิงคโปร์มา
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นครั้งแรกของหลิงออมนะคะที่ไปจัดแฟนมีตที่สิงคโปร์แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ไปเที่ยวสิงคโปร์
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งหลิงรู้สึกประทับใจเมืองสิงคโปร์มากแล้วก็แฟนๆสิงคโปร์ที่ให้ต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
react ของแฟนๆที่นู่นเขาต่างจากชาติอื่นยังไงบ้างดีกว่า
ต่างจากชาติอื่นเหรอ อืมจริงๆเขาก็ดูมีความสุขกันทุกที่นะคะใช่สิงคโปร์ก็เช่นกันค่ะแล้วก็เออคือด้วยที่ว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ที่ไปสิงคโปร์ด้วยแล้วแฟนๆสิงคโปร์ก็ดูแบบเฮ้ยมาสักทีได้เจอแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเหมือนเขารอนานแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ดูดีใจเป็นพิเศษค่ะ
หลายคนก็แซวบอกว่าคนชาวสิงคโปร์เป็นผู้ประสบภัยเลยเพราะว่าเราไปสร้าง moment ให้เขาเขินโควิดอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
อะไรมันจะหวานขนาดนั้น
ก็ ก็ปกตินะไม่ได้ไม่ได้เป็นหวานเป็นพิเศษก็ก็ปกติตามหลิงออมเลยตามสไตล์หลิงออมที่เล่นอยู่บนเวทีใช้ชีวิตปกติ เล่นปกติพูดคุยปกติเลยค่ะ
อ่า
คือที่สิงคโปร์คืองอแงมากเพราะว่าโปรตีนหายเหรอคะ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นคะ
โปรตีนหายคือไม่ใช่อะไรหรอกถ้าคือจริงๆโปรตีนหายมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียใจแต่ว่าความคือมันหลิงมีความตั้งใจมากที่ก่อนหน้านี้หลิงตั้งใจสะกดจิตตัวเองไว้แล้วพรุ่งนี้ต้องหยิบโปรตีนเข้าไปในกระเป๋าเดินทางเสร็จปุ๊บก่อนออกจากโรงแรมอ่ะหลิงก็จะสะกดจิตตัวเองว่าหลิงอ่ะต้องกินโปรตีนคืนนี้เพราะว่าคือช่วงนี้หลิงกินเยอะมาก
เออ อ่าฮะ
กินเยอะมากจริงๆอย่างเมื่อวานหลิงก็กินอาหารอาหารบนเครื่องแล้วก็
อ่า อ่า
กินไอติมสองถ้วยแล้วก็กินชาบูชาบูเสร็จหลิงก็กินทุเรียนอีก
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กินโปรตีนอ่ะหลิงจะกินเยอะมาก
อ่า
ก็เลยหลิงก็ตั้งใจไว้ว่าแบบเออกินมื้อนี้เสร็จปุ๊บตอนเย็นกินแค่โปรตีนจบ
อ่า
ฉันจะฉันจะควบคุมตัวเอง
อ่า
สรุปมันหายค่ะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าเออช่วยกันหาโปรตีน
ลืม
ของของหลิงหลิงคองค่ะแต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรหรอกเราสุดท้ายเราก็ไปกินโจ๊กกบ
อ๋อ
ของขึ้นชื่อของสิงคโปร์
มันแทนกันได้เหรอลูก
มันก็ <laughs> มันไม่ได้มันแทนไม่ได้แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่มีวิธีคือคือการที่กินโปรตีนของหลิงเพราะควบคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบ ด้วยที่ว่าเราแฟนมิตแล้วเราต้องใช้พลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไปกินจกจกกบ
อ่า
หลังจากนั้นหลิงก็ใช้สปาโคแปรงฟันก็เลยขาวสะอาดใสชิง
โอ้
อันอันนี้คือเคล็ดลับการดูแลของนางฟ้าใช่ไหมคะ
ที่ต้องกินโปรตีนอย่างเงี้ยเหรอเป็น
ของ เลยใช่คือด้วยที่ว่าเราเราเล่นเวทด้วยแหละกล้ามเนื้อของเราสำคัญก็เลยแบบเออต้องกินโปรตีนใช่ค่ะ
อ่า เห็นกระแสที่คนไปแซวเยอะไหมแบบโอ้นี่คือสีหน้าของคนที่โปรตีนหายอะไรอย่างงี้
แล้วหลิงหลังจากที่เหมือนทุกคนก็งอแบบหมายถึงว่าทุกคนก็เอาโปรตีนมาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ้ยจริงเหรอ
แต่แต่หลิงเป็นคนที่ถ้าถ้าต้องกินอ่ะต้องกินอันที่หลิงเลือกอะไรอย่างเงี้ยสมมติอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้
อ่า
เออก็เลยพอพอเขาถ่ายอัดไว้อ่ะ แล้วหลิงกลับไปดูหลิงก็เขิน
อ่า
น่าอายมากเลย
ไม่น่ารักจะตายอ่า
ดูงอแงเออแต่ว่า
เรามีโอกาสได้อ่าเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวสิงคโปร์ไหม
ก็มีโอกาสหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนก่อนขึ้นโชว์วันหนึ่งเราก็ได้ไปชมเมือง ไปของไปเขาเรียกว่าที่ ที่ดังๆอ่ะที่มีเอ่อ ต้นไม้สูงๆที่สิงคโปร์ใช่แล้วก็
อ๋อ
หลังจบโชว์ก็ไปกินของขึ้นชื่อที่นั่นซึ่งเป็นจกโจ๊กกบค่ะ
เอาอีกแล้วหนูรู้สึกกับโจ๊กกบ
หนู love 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 มาก food food lover ค่ะ
love เลยใช่ไหม เออ อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็พอได้เห็นเบื้องหลังเบื้องหลังก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าได้เห็นรอยยิ้มของหลิงออมกลับมาเป็นเหมือนเดิมเอ
อ่าใช่ก็คือจริงๆคือพอ
อเป็นยังไงบ้างคะ
Are you okay?
อ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ แฟนๆก็สบายใจขึ้นแบบว่าได้เห็นรอยยิ้มของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยใครแบบเป็นห่วง
ใช่ใช่ ใช่จริงๆจริงๆอืมก็ดีแล้วเพราะหมายถึงว่าเราเราเองก็ระวังตัวมากขึ้นแล้วก็คนรอบตัวเราก็เป็นห่วงเราด้วยอาจจะด้วยกำลังใจของซึ่งกันและกันแล้วก็ เออเราก็ดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็คลายกังวลมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นใช่ค่ะ
คือมันเหมือนกับว่าจะจะกลับมาใช้ชีวิตได้ได้ค่อนข้างปกติอย่างเดิมไหมคะหรือว่ายังมีนิดนึงที่ยังต้องแบบระมัดระวังหรือระแวงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือปกตินะคะแต่ว่าอย่างอืมอย่างสมมุติไปที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะอาจจะระวังหน่อยใช่ แต่ตอนนี้ก็คือจริงๆก็เกือบปกติเลยค่ะ
ให้กำลังใจพอไปเจอกันให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าโอเคอาจจะสบายใจขึ้นแล้วแหละแต่พออยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเหรอจริงๆเราก็คือจริงๆเราก็คือพยายามไม่เน้นเรื่องนี้แหละหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็คอยคอยคุยกันคอยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เรื่องนี้หายไปจากจาก
เท่าเท่าที่เราดูน้องออมก็ยังมีความกังวลอะไรอยู่บ้าง เท่าที่เราเห็นอะ
จริงๆเท่าที่เราเห็นน้องออมก็เกือบปกติแล้วนะคะใช่
เออยิ้มได้แล้วสดใสได้แล้ว
ยิ้มได้สดใสเหมือนน้องออมสดใสปกติเลยค่ะ
หรือเพราะว่าอยู่ข้างพี่หลิงน้องออมก็เลยสดใสได้เหรอเปล่า
เปล่าเขาเขาเป็นคนสดใสน่ารักอยู่แล้วค่ะใช่
เออ
มีอาบูชิคเก้นคอยเยียวยา
อ๋อใช่อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือหลิงส่งอาบูชิคเก้นไปให้แล้วเออ
ขออีกสองคำถามนะ
อ่า
อย่างเวลาไปไหนกันที่มีงานสองคนนะคะก็ช่วยกันระมัดระวังนะคะ
อืมช่วยกันช่วยดูแลกันละกันแล้วก็เออ ก็หมายถึงว่าก็คอยคอยคอยช่วยช่วยดูกันตลอดค่ะใช่ ไม่ใช่แค่เราสองคนด้วยคนรอบข้างก็ก็ช่วยกัน ดูแลดูแลเราตลอด
เห็นแฟนๆตั้งข้อสังเกตว่าพี่พี่พี่หลิงจะไม่ค่อยกดไลค์ไอจีรูปน้องออมที่แบบค่อนข้างเซ็กซี่ค่ะ อย่างล่าสุดอ่าวันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้กดเป็นเพราะอะไรคะ
นะ
ไม่ผ่านพรบหรือไง
เพราะว่าเขา เขาใส่ชุดเซ็กซี่เกิน
ไม่ผ่านสกรีนเรา
ไม่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มันเป็นความห่วงหรือความยังไงคะหงุดหงิดใจหรือยังไงคะ
เออ
มันมันกดไม่ลง ไม่รู้ไม่รู้ทำไมแต่มันกดไม่ลงค่ะ
หรือกดเพิ่มแล้วกดสองที
อาจจะกดสองทีแล้วก็ยกเลิกออกกดสองทีก็คือไม่มีหัวใจใช่ไหมมันกดไม่ลงอ่ะเซ็กซี่เกิน
หวงเหรอหวงเหรอหรือยังไง
ก็ไม่หรอกเขาก็สวยสวยเซ็กซี่ตามสไตล์เขาแหละ
อ่า
แต่ไม่รู้ทำไมกดไม่ลง
ต้องบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าแบบที่หลังเขาครั้งหน้าต้องบอกว่าออมต้องลดดีกรีลงหน่อยนะอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ไม่เคยห้ามเลยไม่เคยห้ามเลย
แต่ไม่กดไลค์เฉยๆอย่างนี้หรอ
ใช่เราไม่ห้ามอยู่แล้วเขาแต่งเขาแต่งสวยของเขาสวยเซ็กซี่
อ่า
ส่วนเราก็มีมี เขาเรียกว่าอะไรคอย คอยชมผลงานเขา
หรือว่ามีมี limit ให้กับน้องออมไหมคะว่าเซ็กซี่ได้เท่านี้ประมาณนี้
ประมาณไหน
ไม่มีเป็นความสุขของเขาค่ะเป็นความสุขของเขาที่เขาแต่งตัวสวยถ่ายรูปออกมาสวยคือต้องบอกว่ารูป รูปรูปเหล่านี้คือสวยหมดเลย
เออ
ใช่ไม่ห้ามไม่ห้าม
อ่า
ความสุขของเขาแต่ว่าแค่หลิงกดไม่ลงเฉย
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ชอบให้น้องแต่งเซ็กซี่
ๆครับผม เปล่าแค่กดไม่ลง <laughs> แต่ว่าคือน้องแต่งเซ็กซี่ก็ยอมยอมได้อยู่แล้วใช่ค่ะยอมได้ยอมได้ไม่ห้ามฮะ
เออ อ่ะโอเคค่ะ
ครับขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
ครับ